สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าพามาเบิงยายเฒ่าเฮ็ดหมากเบงหมากเบงน้อยจ้าเฮ็ดงามๆเด้อยายเด้ออย่าให้ขายหน้าเด้ออันนี้หมากเบงน้อยเด้อจ้าพี่น้องจ๋านี่ค่ะเพิ่นเฮ็ดแล้ว อันนี้เพิ่นเฮ็ดแล้ว
บ่แล้วมาถ่าย
เอากระทายตอนเฮ็ดเนาะผู้เฒ่าอย่าขี้ดื้อแน่น้อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้เฒ่ามักเถียงอันนี้ท่านเหน็บดอกไม้เด้อจ้า อันนี้ท่านเหน็บดอกไม้เพิ่นเฮ็ดแล้วจ้าอันนี้นะเฮ็ดแล้วหลายคู่เด้
ท่านได้แล้วตายสิ
ท่านได้ใส่ตีน ท่านได้หยิบตีนเสี้ยนหมากเบงจะเสี้ยนหมากเบงมักเฮ็ดนะคะมักเฮ็ดหมากเบงอันนี้เพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะนะคะ พี่น้องจ้ารอบก่อนกับพาชมนะคะทำหมักเบงใหญ่ รอบนี้พามาชมทำหมักเบงน้อย คุณยาย คุณยายเฒ่าจ้าพี่น้องผู้เฒ่าหัวงอกหัวขาวเพิ่นว่าทุกมื้อนี้ผู้หนุ่มเขาเจ้าก็เฮ็ดอยู่เด้อค่ะ แถวบ้านก็หลายจ้ะพากันเฮ็ด เฮ็ดขายเฮ็ดประกวดเฮ็ดอ่ารับตามงานต่างๆนะคะวัยรุ่นรุ่นขึ้นใหม่นะคะ ก็จะมีอยู่หมู่บ้านในตำบลหนบ้านใจฟ้าค่ะ ก็คือหมู่บ้านนั้นเขาก็เฮ็ดแต่หมากเบงนะคะบ่เป็นหมากเบงงามเด้ค่ะ แต่ว่ายังบ่มีโอกาสได้ไปถ่ายอยู่บ้านเพิ่นอยู่จ้ะงานยามอ่ามีการแต่งงานหรือว่าบายศรีสู่ขวัญต่างๆนี่นะคะเพิ่นก็จะรับเฮ็ดนะคะอันนั้นคือเขารับแบบว่าเป็นอาชีพไปเลยนะคะ แต่อันนี้ก็คือจะทำเข้าวัดค่ะ อันนี้คือเฮ็ดเข้าวัดนะคะ พี่น้องจ๋าเป็นงานต่างๆก็อยู่ในหมู่บ้านนะคะ บ้านพี่น้องป้องฝ่ายนี่ก็เฮ็ดนะคะยามที่เพิ่นมีให้เฮ็ดหมากเบงเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งแหน่ยายหยิบตีนให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งแหน่จักกะคู่หยิบตีนมันให้เบิ่งแหน่เพิ่นอยากเห็นว่าเฮ็ดงามส่ำใดแล้วตัวนี้เฮ็ดตีนให้เบิ่งแหน่เด้อ เบงอันนี้แหละค่ะอยู่ตลาดเนาะอยู่ในตลาดจังหวัดมุกดาหารนี่ตลาดอ่าที่ว่าขึ้นอันดับหนึ่งนะคะในอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารเฮาก็คือ ตลาดพรเพชรนะคะถ้า อ่าช่วงจะถึงวันพระนี่เนาะค่ะเนาะ นะคะวันศีลน้อยนี่ก็เห็นแล้วในตลาดนะคะก็ แม่ค้าเพิ่นก็สิไปเฮ็ดขายห้อยพวงมาลัยเฮ็ดหมากเบ็งขายแบบนี้นะคะ
นั่นดิถ่ายออกว่า
อืมบ่อยากถ่ายหมาอยากถ่ายเจ้า อยากถ่ายผู้เฒ่าเฮ็ดบักเบง ผู้เฒ่าขี้ดื้อเด้อพี่น้องผู้เฒ่าเถียง ผู้เฒ่าขี้ดื้อผู้เฒ่าเถียง ถ้าเบิ่งเด้อจ้าเพิ่นสิหยิบตีนให้เบิ่งบัดทีนี้เฮ็ดแล้วสิหยิบตีนหมากเบ็งให้เบิ่งนะคะ มื้อนี้หลานน้อยบ่มาสั่งหมากเบ็งบ่ทันเห็นหลานน้อยมาสั่งหมากเบ็งเลย สองสามมื้อแล้วบ่เห็นหลานน้อยมาหา จักไปทางใด
ตัวนี้พี่เลย ตัวมันถึง
อายกล้องบ่จักเฮ็ดผิดแล้ว <laughs> ผู้เฒ่าเขินกล้องแล้วเฮ็ดผิดแล้วโยนถิ่มปึ้งโลด ถ้าเบิ่งเด้อจ้าจะหยิบตีนหมากเบ็งค่ะ หยิบขาตีนหมากเบ็งภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นตีนหมากเบ็งเด้อพี่น้อง ภาษากลางไม่รู้ ไปค้นหาที่ Google ก็แล้วกันนะคะพี่น้องจ๋า
สาใดก็ ตีนคือเก่า
นี่ไงคะ ก็เย็บริมเขาเรียกริมนะคะภาษากลางเพิ่นสิเอิ้นริม ภาษาอีสานเรียกตีนนะตีนหมากเบ็งนะคะ ยิบขอบหมากเบ็งนะคะ ภาษากลางเพิ่นสิเอิ้นนะคะเนาะ อันนี้คือต้นหมากเบ็งน้อยนะคะ อันนี้ล่ะค่ะพี่น้องจ๋า เพิ่นเย็บตีนหมากเบ็งให้เบิ่งค่ะ ตั้งตรงบ่ถ้าตั้งบ่ตรงขายหน้าเด้ นี่แหละค่ะพี่น้องจ๋า เหลืออีกขั้นตอนหนึ่งก็คือเอาดอกไม้นะคะเอาดอกไม้มา ใส่ในบักเบงนะคะเนาะ ก็คือเซตเป็นว่าอันเสร็จเตรียมเอาไปไว้บูชาพระนะคะพี่น้อง ช่องเจฟ้าสรรหามาลาวเอาเนื้อหัวมวลนะจ๊ะพี่น้องพามาเบิงผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเย็บหมากเบ็งจ้ะพี่น้องจ้าผู้เฒ่าเย็บหมากเบ็งค่ะ แม่ขี้หน้าก็หลายหลายพี่น้อง จนได้ใส่แว่นตาพอได้จะฟ้าออกมาอยู่ข้างนอก พี่เลือก โพดโพ อันนี้ก็คือหมักเบงค่ะที่ว่า เฮาจะเอาไปบูชาเนาะค่ะเนาะ อันว่าเป็นเสร็จที่เรียบร้อยตั้งแล้วก็ไม่ล้มนะคะ ตั้งแล้วไม่ล้มก็คือเสร็จนะคะพี่น้องหนึ่งคู่ นะคะ หนึ่งคู่อันนี้ก็คือหมักเบ่งนะคะ อันนี้คุณยายเฮ็ดให้ เพื่อนบ้านเพื่อนนี่แหละค่ะ ที่เคยสั่งคุณยายตลอดเลยนะคะ แล้วก็เย็บเข้าวัดด้วยนะคะ เย็บเข้าวัดด้วยอันนี้เย็บให้เพื่อนบ้านก่อนนะคะอันนี้คู่ละสิบบาทค่ะ อันนี้คู่ละสิบบาทนะคะ ความสุขของผู้เฒ่านะคะเนาะก็เฮ็ดไปค่ะพี่น้องจะอยู่บ้านนอกบ้านนานะคะวิถีชีวิตบ้านๆก็จะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณในไลน์กันแล้วกันสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะช่องเจฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วนนะคะพี่น้อง พามาชมนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะที่ติดตามทางเพจฟ้าสีสวยๆนะคะเนาะอันนี้ก็คือคลิปนี้นะคะจะเป็นเย็บหมากเบ่งค่ะพี่น้องจ้าเย็บหมากเบ่งน้อยจ้า จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะคือเอาแบบบ้านๆเลยไม่ต้องตัดต่ออะไรนะคะการถ่ายคลิปไม่ต้องตกแต่งอะไรมีอะไรที่อยู่รอบข้างรอบเอวก็ไม่ต้องนะคะยกออกเลยนะคะพี่น้องจ้าให้คิดว่านะคะเป็นแบบว่าแบบบ้านๆนะคะไม่ต้องดัดแปลงอะไรมากมายนะจ๊ะพี่น้องจ๋า